แบบแรกนะคะให้เรากดถ่ายรูปไปเลย จากนั้นให้เราไปเพิ่มที่สติกเกอร์นะคะ แล้วให้เราพิมพ์ค้นหาเป็น Colorful นะคะ แล้วก็มาเลือกสติกเกอร์ที่มันเป็นสีสันนะคะ เราก็มาขยายให้เต็มหน้าจอ จากนั้นก็กดบันทึก กดกากบาทนะคะ แล้วก็เพิ่มวิดีโอที่เราบันทึกเมื่อกี้เข้ามา จากนั้นให้ไปที่ตรง เอ่อตรงเส้นตรงนี้นะ แล้วก็มาเลือกสีพื้นหลังค่ะ กดแช่ไว้นะคะที่หน้าจอ ก็จะได้สีพื้นหลังของเราแล้ว จากนั้นเราจะมาลากเส้นกันนะคะ ให้เรากดที่ยางลบตัวสุดท้ายนี้นะ แล้วก็ปรับขนาดเส้นตรงนี้ เราจะลากเส้นประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ จากนั้นเราจะมาทำเป็นจุดกัน เราก็จะเพิ่ม เพิ่มขนาดอ่าประมาณนี้นะคะ จากนั้นกดที่เสร็จค่ะ แล้วก็มาเพิ่มรูปภาพนะคะ ไปตรงสติกเกอร์ แล้วก็เลือกรูปภาพนะ รูปนี้ แล้วก็ขยายตามที่เราต้องการค่ะ จัดให้อยู่กึ่งกลาง จากนั้นไปที่ตัวอักษรค่ะ แล้วก็พิมพ์ตัว C เล็ก C พิมพ์เล็กนะจากนั้นเราจะมาเพิ่มตัวหนังสือค่ะ คำว่า Happy Birthday Happy ต่อไปคำว่า Birthday เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กดบันทึกไว้เลยค่ะ
สตอรี่ที่สองนะคะเราก็กดถ่ายรูป แล้วเราจะมาเพิ่มตัวหนังสือค่ะ แล้วเราก็เพิ่มตัวขีดเส้นตรงแบบนี้นะ แล้วก็หาสีที่ชอบได้เลยค่ะ แล้วก็เพิ่มอีกนะคะ จากนั้นก็เพิ่มอีกตัวหนึ่งค่ะที่จะอยู่ตรงกลาง แล้วก็เราจะเปลี่ยนสีให้มันเข้มขึ้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็กดบันทึกไว้ จากนั้นก็กดกากบาทออกแล้วก็ไปเพิ่มรูปภาพที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาเพิ่มตัวหนังสือค่ะ เราจะเพิ่มเป็นจุด แล้วก็ใส่พื้นหลังให้มันตรงนี้นะคะ เลือกเป็นสีขาว แล้วก็เลือกพื้นหลังตรงนี้ จัดให้กึ่งกลางนะคะ แล้วก็จะมาเพิ่มรูปภาพ แล้วก็แตะที่รูปภาพนะคะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นรูปร่างอื่นๆ เราจะเอารูปภาพ อ่า เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยตรงนี้ จากนั้นเราจะมาเพิ่มคำว่า Happy Birthday ค่ะ แล้วก็ไปที่ตัวหนังสือ แล้วก็พิมพ์ เลือกฟอนต์ตามที่ชอบนะคะ หรือว่าแล้วก็จะใส่พื้นหลังแบบนี้ก็ได้ หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ต่อไปคำว่า Birthday แล้วก็เราจะมาเพิ่มจุดนะคะ จะเอาไว้แบบนี้ แล้วก็เพิ่มอีกข้างหนึ่งค่ะ จุดอีกข้างหนึ่ง พยายามขยายให้มันเท่าๆกันนะคะ จากนั้นเราจะมาใส่เส้นด้าน ใส่เส้นเป็น underscore นะคะ พิมพ์ underscore แล้วก็มาวางแบบนี้ แล้วก็เพิ่มเข้ามาอีกด้านหนึ่งค่ะ พิมพ์ underscore นี่นะคะ ได้แล้ว จากนั้นเรามาจะเราจะแท็กเพื่อนนะคะ แล้วก็กด add แล้วก็พิมพ์ชื่อ ไอ จี เพื่อนของเรานะคะ ที่เราจะ Happy Birthday เขา จากนั้นเราก็จะมาใส่กิฟต์เล็กๆน้อยๆนะคะ อืม ตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะค้นหาได้เลยนะคะ จึ๊บ แล้วก็เดี๋ยวลองใส่อีก เท่านี้นะคะ แล้วก็กดที่บันทึกได้เลย เสร็จแล้วค่ะ แบบที่สามนะคะ เราก็กดถ่ายรูปไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เรามาตรงเส้นตรงนี้นะ แล้วก็เปลี่ยนพื้นหลังค่ะ เปลี่ยนสีพื้นหลังโดยการเลือกสีแล้วก็ใช้นิ้วจิ้มที่หน้าจอนะคะ ค้างไว้ แล้วก็จะได้สีที่เราจิ้มไว้ แล้วก็เราก็กดเสร็จนะ จากนั้นก็มาที่ตัวหนังสือ แล้วก็เพิ่มจุดค่ะ แล้วก็ใส่พื้นหลังตรงนี้นะ ให้มันเป็น ให้มันเป็นสีขาว อ่า แล้วก็ปรับตรงนี้ตั้งขึ้น เราจะทำให้มันเป็นเหมือนเอหนังสือนะคะ สมุดหนังสือนะ แล้วก็ทำทั้งสองข้าง จากนั้นนะคะ เราก็มาเพิ่มที่ตัวหนังสืออีก แล้วก็พิมพ์ตัว C เล็กนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำ ปรับให้มันตั้งขึ้นแบบนี้นะ แล้วก็เอามาใส่ระหว่างหน้ากระดาษของเราเลยค่ะ จากนั้นเราจะมาใส่รูปภาพนะคะ เราจะใส่ทั้งสองหน้าก็คือจะใช้สองรูป แต่ที่รูปภาพค่ะมันจะเปลี่ยนไปตาม อ่า เปลี่ยนรูปร่างไปตามที่เราแตะนะ เราจะเอารูปภาพเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็เพิ่มเข้ามาอีกรูปนึง จากนั้นนะคะ เราจะกดบันทึกรูปภาพนี้ไว้ก่อนนะ กดบันทึกตรงนี้ แล้วก็กดกากบาทออกนะคะ จากนั้นเราจะเพิ่มรูปภาพที่เราบันทึกเมื่อกี้เข้ามา แล้วก็มาเพิ่มตัวหนังสือค่ะ Happy Birthday แล้วก็เราจะมาเพิ่มรูปภาพด้านล่างนะคะ ข้างล่างมันเป็นว่างๆนะคะ เราก็จะเพิ่มเข้ามาอีกรูปหนึ่งจากนั้นเราก็มาใส่เส้นค่ะ ใส่ตัวหนังสือ แล้วก็พิมพ์ underscore เอามาไว้ตรงกลางแบบนี้นะ แล้วก็มาใส่อีกด้านหนึ่งพิมพ์ underscore เหมือนกันค่ะ อ่า แล้วก็คลิกที่รูปนะคะ ก็จะมาอยู่ด้านหน้า แบบนี้ แล้วก็มาใส่ใส่ตัวหนังสืออีกนะคะ เดี๋ยวจะใส่คำว่า love แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้นะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งค่ะ ใส่คำว่า you เอามาไว้ข้างล่าง อ่า จากนั้นนะคะ เราจะมาใส่เส้นด้านบน เราจะทำให้มันเป็นเหมือนมีแสงไฟนะคะ แล้วก็ใส่ใส่ underscore เหมือนเดิม ไว้ด้านบนนะคะ ขยายให้เต็ม จากนั้นนะคะ เราจะไปที่เส้นหยักๆตรงนี้ แล้วก็เลือกตรงนี้นะคะ ที่มันเป็นจุดๆ มันจะเป็นเรืองแสง แล้วก็ให้เลือกแสงนะคะ ว่าเราจะเอาสีไหน ลองจิ้มดูนะคะเนี่ยแบบนี้เราก็จิ้มไปจนเต็ม ให้มันเหมือนแบบเป็นก้านไฟนะคะ ชึบ ถ้าทำผิดก็กดยกเลิกได้นะคะ แล้วเราก็จะมาปรับให้มันใหญ่ขึ้นค่ะ นี่นะคะ จากนั้นเราก็กดที่เสร็จ แล้วก็เราจะมาใส่ฟิลเตอร์ค่ะ เพื่อให้ภาพมันดู smooth กลมกลืนกันนะคะ ก็คือตรงนี้ แล้วก็เลือกฟิลเตอร์ตามที่เราชอบได้เลยค่ะเนี่ย จะมีเยอะมาก น่ารักมาก ชึบเลือกได้เลยนะคะ มีเยอะมาก อ่า เดี๋ยวเราจะใช้ฟิลเตอร์นี้นะคะ มันจะดูแบบเคลื่อนไหวดี แล้วก็กดที่เสร็จค่ะ เรียบร้อยนะคะ เราก็กดบันทึกเป็นวิดีโอได้เลย